Moon Academy Academy.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เราก็มาติดตามในหัวเรื่องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ LUNA Classic และ USTC แล้วกัน วันนี้นะครับจะมาสาธิตนะครับ เพราะว่าทาง Binance เนี่ย ได้ทำการเปิดนะครับในการทำการ Saving USTC เป็นที่เรียบร้อยนะครับ รายละเอียดเป็นไร เดี๋ยวเราไปรับชมในทีละขั้นตอนด้วยกันดีกว่านะครับ แล้วก็ผมก็เชื่อว่าการที่ Binance เปิด Saving เนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะ น่าจะมีการ repeg เร็วๆนี้นะครับ กดที่อ่า Home นะ หน้าแรกตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่มด้านล่างอยู่กด Home นะครับ กด More นะครับ กดที่เป็นรูปกระปุกนะ่ะที่คำว่า Earn นะครับ ช่วงนี้คำว่า Saving เนี่ยจะไปอยู่ในในหน้าใหม่นะครับ ในในฟีเจอร์ตัวใหม่นะครับ เนื่องจากมันมีการอ่าอ่าอัปเกรดนะครับ ตัวหน้าแอปใหม่ กด Saving นะครับ แล้วกดคำว่า USTC นะครับ กดเข้าไปเลยนะนะตรงนี้นะครับ ตอนนี้รู้สึกน่าจะเต็มแล้วนะครับ Luna Cash ไอ้ USTC นะครับ กดเข้าไปเช็คได้นะครับ อืม อันนี้ก็คือหน้าที่สามารถที่จะฝากได้นะครับ เราก็กด Max นะครับ หรือว่าจะใส่จำนวนเท่าไหร่สมมุติเราเรามีทั้งหมดประมาณ สามพัน เหรียญนะครับ แล้วเราก็เช็คนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่า ตอนนี้นะครับมันโควต้ามันเต็มแล้ว แล้วเราก็กดคำว่า I have read and agree to Binance Saving Service Agreement นะครับ ตรงนี้เราก็กด confirm แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับ มันเต็มแล้วนะครับ เสียดายมากๆเลยนะครับ วันแรกพอมันเริ่มเปิดผมก็ทำการ saving ไปเลยนะครับ นะครับ ก็ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าจะเฉลี่ยนะ ต่อครั้งนะครับ ที่เขาสามารถให้ได้นะครับ น่าจะต่อประมาณต่อวันนั่นแหละนะข้อมูลก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดนะครับ คือไลน์กลุ่มชื่อ LUNA นะ ทักมาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเรากด เดี๋ยวเราเอ่อฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะติดตามด้วย เดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้นะครับ ที่เพจ โอเคนะ สำหรับ LUNA นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่คุ้มค่ามากในการลงทุนแล้ว USTC ด้วยนะครับ อย่าลืมศึกษาข้อมูลของการลงทุนนะ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า USTC จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมมาแนะนำกระดาน Gate dot io นะครับ พอดี อ่า กระดาน Gate dot io ก็เป็นสปอนเซอร์ของผมนะครับ ก็เผอิญว่าเรามีกลุ่มนะครับ เกี่ยวกับ Gate dot io อยู่นะครับ ในการติดตามเขาเรียกว่าเหรียญต้นน้ำต่างๆนะครับ รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ปรากฏบนกระดานเนี่ย เห็นไหมครับ นะครับ มันก็จะมี มีอ่า มีข่าวข่าวนะครับ มีกิจกรรมพิเศษที่จะรับ AirDrop หรือรับรางวัลอะไรของ Gate dot io เขานะครับ รวมถึงมีการเล่น สัญญาการซื้อขายล่วงหน้าพวกฟิวเจอร์ด้วยนะครับ Margin อะไรพวกนี้นะครับ การกู้ยืมพวกนี้ หรือว่ามี แอปพลิเคชัน หรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวอื่นๆอีกนะครับ ก็ เราจะไปแนะนำในกลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปค้นหาได้นะครับ เพื่อจะติดตามเหรียญต้นน้ำด้วยกันนะครับ พอดีเรามีลิงก์เกี่ยวกับเหรียญต้นน้ำอยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยว่าเหรียญต้นน้ำตัวไหนที่จะเข้านะครับ เผื่อจะได้ซื้อจากกระดานอื่นก่อนนะครับ แล้วก็พอเหรียญราคาพุ่งไปเราก็สามารถเทขายในระยะสั้นได้นะครับ ข้อมูลก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ